สวัสดีค่ะวันนี้พี่อ้อมจะมาสอนรีดลายหมวกแบบง่ายๆนะคะ ซึ่งวิธีการรีดก็ไม่ยากเลย ไปดูวิธีการรีดกันเลยค่ะ มาดูวิธีการรีดกันเลยนะคะ หลังจากที่เราได้ทำการรีดหมวกด้านบนนี้แล้วนะคะ เราก็จะเริ่มทำลายกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะมาดูระดับความร้อนที่ใช้ก่อนนะคะ ให้ใช้ความร้อนอยู่ที่ระหว่าง 2-3 จุดค่ะ แล้วเรามาเริ่มรีดกันเลยค่ะ นี่นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะจับหมวกให้เป็นกลีบแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้ววางลงในลักษณะนี้นะคะ นี่นะคะ ให้วางพื้นที่น้อยอยู่ด้านบนนะคะ แล้วเราก็ทำการรีดได้เลย
ยาวไป
นี่นะคะ เน้นส่วนกลีบนะคะ เพื่อที่จะได้คมๆค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้เส้นแรกแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะทำเส้นที่2ค่ะ นี่นะคะ แล้วเราก็กะระยะความห่างให้สวยงามนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็จะวางแบบนี้นะคะ โดยที่จะให้เส้นที่เรารีดแล้วนะคะ หรือว่ากลีบที่เรารีดแล้วนะคะ อยู่ด้านบนนะคะ นี่ค่ะ แล้วใช้มือกดไว้ในลักษณะนี้นะคะ แล้วทำการรีดเส้นที่2ได้เลยค่ะ นี่นะคะ ออกแรงกดเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้กลีบคมๆนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้เส้นที่2แล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะทำเส้นที่3นะคะ เส้นสุดท้ายนะคะ ตัวนี้นะคะ เราก็จับเส้นได้เลย นี่นะคะ ระวังลงได้เลย นะคะ จุดสังเกตนะคะ เส้นที่เรารีดแล้วจะอยู่ด้านบนนะคะ นี่ค่ะ แล้วกดไว้ในลักษณะนี้นะคะ แล้วรีดได้เลย นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูพร้อมกันเลย นี่นะคะ ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วิธีการรีดลายหมวกแบบง่ายๆนะคะ น้องๆก็ลองนำไปทำดูนะคะ สำหรับวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
สวดสวด